กลับมาในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมครับอยากจะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งโอ้โหไม่อยากให้คุณผู้ชมนั้นพลาดในช่วงนี้เพราะว่าในเบรกท้ายจะได้เจอกับอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิต
ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะคุณผู้ชมส่งไลน์มาได้นะคะส่งตัวเลขอาชีพที่ทำอยู่และใครมีปัญหาอะไรอยากจะถามหรือว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเลขก็ส่งกันมาได้ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เลขที่บ้านอะไรก็ส่ง
สำคัญมาก
อืม
กันมาได้
โดยเฉพาะวันนี้จะพูดคุยเรื่องของการเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
ค่ะ
ใครที่อยากจะเปลี่ยนในช่วงนี้อาจารย์ปอเขามีวิธีมาแนะนำนะครับส่วนในช่วงนี้อย่างที่เกริ่นเอาไว้โอ้ยผมหิวจะแย่อยู่แล้วน้องใบตอง
ใช่ค่ะ หิวแล้วใช่ไหมอย่างที่เราบอกไปนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ชามก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่เราให้เห็นกันก่อนปิดเบรกเนี่ยนะคะเดี๋ยวพาไปเลยที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะคุณผู้ชมไปศึกดวลตะเกียบแข่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์พร้อมๆกันนะคะชามกะละมังเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะคุณคะ
ครับ โอ้โห
ใส่ก๋วยเตี๋ยวได้4 กิโลกรัม
4 กิโลกรัม
โอ้โฮ
นี่ชามนี่ใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะเนี่ย
ถ้าไม่บอกนี่ก็คิดว่ากะละมังซักผ้าเหมือนกันคุณมันใหญ่มากจริงๆนี่แหละค่ะ
<laughs> ใหญ่จริงๆ
กินยังไงจะหมด
ก่อนจะชมการแข่งขันนะคะก็มาดูชามขนาดยักษ์กันก่อนนี่คือชามนะคะขนาดกว้างของชามนะคะ46
ครับ
เซนติเมตร
ครับ
อุ๊ย
กว้างโอ้โหเกิน1 ฟุตอะคุณ
ค่ะ
โอ้โหลูกชิ้นนี่ประมาณ 5-6 ลูกได้ลูกเบ้มๆทั้งนั้นนะครับ
ใหญ่มากก็เติมเส้นบะหมี่วัตถุดิบต่างๆมีทั้งเนื้อหมูเครื่องในลูกชิ้นขนาดซุปเปอร์จัมโบ้แล้วก็ผักต่างๆรวมน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยนะคะ 4 กิโลกรัมอย่างที่บอกไปสถานที่ประลองท้าดวลตะเกียบรับประทานก๋วยเตี๋ยวครั้งนี้ก็คือร้านฟ้ารุ่งก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ยักษ์ที่สุดในซอยหมู่บ้านสยามพัฒนาตำบลบางหัวเสืออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะซึ่งก็มีคุณพรณพัฒน์พรหมสมบัติเป็นเจ้าของร้านนะคะจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็คือฉลองครบรอบ1
ครับ
ปีของร้าน
อ๋
ค่ะ
ส่วนผู้เข้าแข่งขันคุณดูนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีแข่งกันหลายคนมากแต่ในที่สุดก็ดวลกันมาจนเหลือ2คนสุดท้ายนี่แหละค่ะก็คือเด็กชายนันทิพัฒน์เลิศสุวรรณหรือว่าน้องดิฟอายุ12
อ โอ้โห
ขวบนะคะคุณฝั่งซ้ายนะคะเสื้อสีเทานะคะ
ครับ อืม
กับคุณอมรเทพเอี่ยมสะอาดหรือคุณโจวัย38 ปี
แหมเรียกได้ว่าสู้กันแบบข้ามรุ่นเลย
คู่นี้นี่เองถูกต้องแล้วซึ่งก่อนการแข่งขันนะคะทั้งคู่ก็มั่นใจเลยว่านี่ตัวเองจะต้องเป็นผู้ชนะคว้ารางวัลคือรางวัลชนะเลิศนะคุณจะได้แหวนทองคำน้ำหนัก2
ครับ
สลึง
โอ้โห
ส่วนรองชนะเลิศก็จะได้รางวัลเป็นเงินสด 1,000 บาทแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องมีเงื่อนไขมาแลกกันนิด่นึงนะคะ
ใช
อะไรคะ
จะต้องกินก๋วยเตี๋ยวชาม4 กิโลกรัมนี้ให้หมดภายในเวลา1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงต้องทานให้
ว้า
4 กิโล
หมดเนี่ย แล้วถ้าใครทานหมดก่อนรับแหวนคอมเลยใช่ไหม
เรียบ ถูกต้องแหวนทองคำน้ำหนัก2 สลึง
โอ้โห
นี่คือรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศนะคะ
ครับ
เออ
ซึ่งหลังจากผ่านไปได้เพียงครึ่งชั่วโมงน่าเสียดายคุณ
ยังไง
ทำไม
น้องดิฟ น้องดิฟอายุ12ขวบ
นิบ อา
ค่ะ
ยกธงขาวซะแล้วโอ้ยบอกว่าไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วครับ
โอ๊ย
น้องตัวเล็กแค่นั้น
<laughs>
ใช่4
เอง
กิโลน้องจะทานยังไงลูก
ค่ะ
คือ
ค่ะ
ก่อนที่จะมาถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเขาแข่งกันมาก่อนแล้วเพราะงั้นเขากินกันมาจนจุกเสียดแน่นเฟ้อเลยเหม็นเปรี้ยวแล้วล่ะ
ไม่ไหวแล้วน้องยกธงขาวกันไปเลยนะคะขณะที่คุณโจคู่แข่งขันยังคงนั่งกินก๋วยเตี๋ยวต่อไปแบบชิลๆใจเย็นๆ
เออ ครับ
จนกระทั่งหมดเวลาการแข่งขัน1 ชั่วโมงเต็มคุณคะแต่น่าเสียดายค่ะปรากฏว่าคุณโจเนี่ยทานก๋วยเตี๋ยวไม่หมด
อืม
อ้าว
อ๋อก็ผิดกติกาสิ
ใช่ค่ะก็เลยพลาดรางวัลชนะเลิศไปนะคะ
อา
โดยเจ้าของร้านก็ได้มอบรางวัลปลอบใจค่ะให้คุณโจเป็นเงินสด
ครับ
1,000 บาทนะคะส่วนน้องดิฟยกธงขาวไปนั้นก็ได้รางวัลปลอบใจเป็นเงินสด500
ครับ
บาทซึ่งก็สร้างความประทับใจอย่างมากให้แก่ลูกค้าที่แวะเวียนกันมาอุดหนุนโดยเจ้าของร้านเนี่ยนะคะยังบอกด้วยว่าปีหน้าจะมีการจัดการแข่งขันขึ้นอีกแน่นอนแต่ว่าอะไรรู้ไหมคุณ
โอ้
แต่ว่าอะไรครับ
ให้ผู้ร่วมแข่งขันเป็นผู้หญิงเท่านั้น
โอ๊ยตีโต๊ะตีโต๊ะ
เอาเหรอ
เอาสิ
ตีโต๊ะตีโต๊ะ
เสียดายเหรอ
รอ
เสียดาย
คะ
ชมกันเลยในปีหน้านะคะแต่ว่าระหว่างนี้นะคะก็สามารถแวะไปชิมลิ้มรสก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านนี้กันก่อนได้นะคะหรือว่าใครไปอยากจะไปวอร์มท้องรอสำหรับการแข่งขันปีหน้าก็ไปได้เช่นเดียวกัน
โอ้โฮ อา ไปที่ร้านเขาไปลองซ้อมกันดูก่อนแต่ผมจะเสียดายจริงๆแหมรับเฉพาะผู้หญิง
อยู่ที่พระประแดงสมุทรปราการนะคะ
เออ ไม่งั้นปีหน้าจะไปแข่งนะ
คุณชนะ ไม่ได้แข่ง
ไม่เป็นไรคุณรอปีต่อไปไปวอร์มท้องรอก่อน
เออ หรือคุณไม่ต้องรอแข่งก็ได้คุณก็ไปกินเลย
เออ
แล้วก็เลี้ยงน้องๆนุ่งๆอะไรด้วย
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
<chuckles>